สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดฟังเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมผัสระหว่าง เฮงลุงเรื่องหาเก่า กับลุงของเก่านะครับ ผมเองก็ขอขอบคุณช่องเฮงลุงเรื่องหาเก่านะครับ มากๆ ที่ส่งข้อมูลให้นนทิยา ผมเองก็ได้รับข้อมูลแบ่งปันจากนนทิยา ขอขอบคุณมากนะครับ เพิ่นสีสัมภาษณ์กันได้จังไดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมนะครับ ตามผมมานะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ วันนี้แอดมินกับสีพายพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ มาตามแนวทางของลุงของเก่านะครับเป็นว่าเป็นมีแนวทางให้แล้ว เพิ่นว่าเอาต่อเนื่องต่องวดรวดว่าสั่นว่า เพิ่นก็จมพุ้มพุ้มพิมพ์พิมพ์ขั้นฟังเพิ่นจะจมอีหยังแต่ละมื้อแต่ละวัน
ครับสวัสดีพี่น้อง
โอ้
ส่วนเชื่อนะครับ
โมโต
ขอบคุณครับผู้ที่ร่ำที่รวยนะครับเด้อหลายงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โมโต
เด็กลุงของเรากับคนขี่เหรียญจังหน่อยเด้อเอาจริงเอาจังเด้อพี่น้องเด้อ
ขี่เรียนใครเยอะจะไปเรียนขี่เขา
ครับ คนขี่เหรียญบ่แม่นเหรียญขี่เด้อพี่น้อง บ่ถือตะขันหัวก็มาบอกโชคขันลุงได้เว้าฝันอีกแล้วครับเมื่อคืนนี่
เป็น อ้าว
ยี่ขาวพันล้านครับ
ที่ขาวพันล้านไม่ยังอ่ะนะไม่ยังอ่ะนะ
อันนี้ปั๊มลมอีกตัวนี้ครับ
ว่า โอ้มันเสียงรบกวนปิดปิดพอนาปิด
อัตโนมัติไม่ต้องเปิดแทงอย่างเดียวเข้าไปเลยลม
ระบบนี่แหละ
ครับพี่น้อง
เอาคือได้ยินมาฝันมึงหัน
ฝันตัว
เอา
อันนี้เรียกฝันเด้อ
ฝันบ่ครับ
งวดก้อนกับเขาเรียกฝันอยู่พ่อแม่นบ่ ฝันว่ารถเทื่อนกันกับอยู่บนที่กันอยู่อันขันลงลางเนาะ
แม่น 17อ่ะ
17เนาะ 7 19เนาะ บ้านนี่ งวดนี้นี่ ล่างหัวเรียกเลย
ฝันว่าจังได
ครับขึ้นว่านเด้บ่แม่นเหมือนขึ้น
ขึ้นมาเนี่ย
ครับกันฝันที่หนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวก็คือแม่นรถมันก็ตาเก่า อันซ้อนอีกเทียสองคือโค้งสุดท้าย เต็มเกือบ
ฝันว่าจังไดคือจัง
ฝันว่าจังไหนมีแม่ยิ่งน้ำบัน มา
เป็นยิงมานำ
อันว่าตรงวันแม่ยิ่งนั่นก็เอาใจเป็นหลักร้อยแฮงครับ แต่ว่าคิดว่ามันสิตองหน้าสิหาม บ่ตองหน้าคือเก่างวดว่างานมัน116
ฝันว่าจังได
แต่ว่าซื้อขึ้นลงนั่นได้ทั้งบนทั้งล่างงวดว่างาน นะ16 17 19ก็ยังบอกอยู่ว่าเก้าเป็นหกก็ได้เด้อซื้อ16 19 17ก็ได้บ่ว่าไป
ฝันว่าไหนนี่ความฝันมาเนี่ยคือถามดูแล้วก็นั้นได้เว้าเถอะ
ที่ฝันนี่ จังซี่
บ่แม่น
บ่แม่นเว้าดอกว่าเลขออกแล้วโอ้มันจะแม่นโชคน้อยอยู่ล่ะว่าซั่นออกอยู่นี่มาทุกงวดทุกเวลาแท้เนาะท่านได้เหมือนอยู่เด้
อืม อืม
บาดนี้ การสีตัวใดที่เหลือที่บ่ทันได้ อันคิดว่าสิให้นั่นให้เกี่ยวในเด้อมื้อแลง
อืม
ก่อนสิเข้านอนเลย เว้าวันเถอะมาเอาลูกหัวรถนี่ล่ะไปบอกเพิ่นแม่ยานางเอ้ย โชคหมานเด้อหาผู้ใดได้แน่
คันสิมีโชคให้ฝันเกี่ยวเนี่ย
ให้ฝันเกี่ยวแน่ FC เพิ่นอยากได้
อ๋อ ก็เลยฝัน
ก็สิให้เพิ่นคือเก่านั่นล่ะได้หยังบ่ได้หยังกะ สิเว้าไปว่าบ่ถือเมาเงินคืนนั่นก็เว้าอยู่ดอกแต่ว่าหังบ่แม่นเรื่องจริงดอกพี่น้อง คันมีค่ารถมาเนี่ยก็สิมาเอาเฮ็ดหยังเนาะ 3,000 4,000 หรือดำร้อย
แม่นบ่ฝันมาจังไดความฝันบัดทีนี้
ฝันว่ามีหญิงบอกว่า เจ้าคือว่าอันขึ้นไปอยู่รถเจ้าว่าจังซี่นะ
อืม
แม่ยิ่งน่ะมันเป็นเด็กน้อย เด็กน้อยแม่ยิ่ง
เสียงหน่อยเป็นยิง
คืองวดนั้นมันเป็น81เห็นบ่ฝันว่าเด็กน้อยแม่ยิ่ง
อืม
เป็นเด็กน้อย
ฝันว่า
เป็นหนึ่ง
ยิงเป็นหนึ่ง
เด็กน้อยแม่ยิ่งนั่น แต่ว่า มันมาบ่สุกหลังขึ้นมันมาสุกทางหน้านี่ให้ขึ้นประตูแม่
อื
ให้ขึ้นรถ
ม ให้ขึ้นรถให้ขึ้นไปถึง
มาสุกหน้าก็แสดงว่าเพิ่นอยู่ทางหน้าตัวเด็กน้อยนั่น
อืม
หนึ่งแม่นว่า เด็กน้อยแต่ว่าแม่ยิ่งก็น้ำสีอยู่แต่ว่าก็แล้วแต่
เอาคันเด็กน้อยมันก็น้ำหนึ่งเนาะ
น้ำหนึ่งก็เลยตีว่า บาดนี้เจ้าขึ้นไปรถไปไงเจ้าขึ้นไปรถไปไงสู้เบิกขึ้นก็เลยขึ้นไปนั่งเจ้ากลับมาเนี่ยล่ะว่าจังสิแม่
อ๋อ ไปเรากลับมาเนี่ย
ก็เลยตีเป๊ะเลยตีทันทีว่าเราคนลุกเลยนั่นล่ะเลยตีตัวนี้เลย
ตัวไหน
คิดว่าตัวมันออกแล้วนี่ล่ะ บ่เป็นตัวอื่นดอก เล็กน้อยก็หนึ่ง
ตัวเก้าเนี่ย
17เนี่ย คือแต่ว่ากลับมาเด้อหัวใหญ่นี่หามเอาน้ำเนี่ย
171
171แม่น คันมันได้นั่นคือ ก็แล้วแต่หกหาง ให้ว่าจังสันรถไป
อืม หมุนไปเลย
หมุนเลยเสื้อออกจังไดก็ถือหามก็ได้หรือว่าจังได ไปกลับไปหกหางรถ
ก็แสดงว่าทะเบียนรถนี่เสี่ยวตัวมันเหลือนี่ตอนนี้
แม่น71 171
นี่ว่า
แม่น
รถโชคเพิ่นนะครับเด้อเนี่ยรถคันนี้ออกมาแล้ว4 งวด5 งวดแล้วนะครับ
หกงวดพ่อนี้ล่ะ
งวดที่ออกไป
งวดที่เจ็ดก็ไป
ตะกี้จะมี78เนาะ78แล้วก็ 81 81แล้วก็79
79 สองเที่ยว
79แล้วก็98
19
มึงหันมาออก 17มึงหันมาออก17บัดนี้เหลือ19
เลย19 19นั่นออกแต่โดนแล้ว
มันว่าเหลือ 91
อันนี้เกี่ยวตอนนั้นเนี่ย
91 19ก็แสดงว่ามันออก
ยังแต่ 91 91ออกล่างบ่แม่นบ่เหลือนั่นล่ะ
หลายงวดแล้ว เหลือ
อันที่ว่า71นั่น
เหลือ 1991
เกี่ยวรถ แต่ว่าเกี่ยวมอเตอร์ไซค์งวดนั้นน่ะก็เจ็ด
เดี๋ยวแอดมินสีเขียนใส่กระดาษให้นะครับตัวที่เหลือนะครับ ตัวที่เหลือนะครับตัวที่เหลือที่ลุงของเก่าเพิ่นบอกว่าอยากให้ลงทุนนะครับก็คือตัวนี้นะครับ171 1819 171 1819นะครับ นี่เพราะว่าทะเบียนรถเพิ่นเนี่ยออกแล้ว ออก
6 งวด
78 นะครับ
7งวด
81 79 98 17วันนี้เหลือ19นะครับ
81ก็ออกงวด4 81ว่าหัน
81ออกไปแล้ววันนี้เหลือ
ก้อนหานี่ ก็มาออกงวดนี้อีก17
19
117
นี่เด้อครับเด้อ เพิ่นฝันเกี่ยวรถฝันว่าเด็กน้อยผู้หญิงมาสุกเพิ่นขึ้นรถนะครับ
หนาสุก
เด็กน้อยผู้หญิงเพิ่นก็เลยตีเป็น1นะครับ
ข้างหน้า รถ
เรียกว่ามันเหลืออีกอยู่คือ ตัวนี้ถ้าได้ออกหรืออาจจะมาออกรอบนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับ
เราออกทางแล้วต้องออกผลก่อนจะเศร้าจะไป
พี่น้องก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเป็นความฝันของเพิ่นนะครับอาเทียบ่แน่คือกันนะครับมันเหลืออีกคู่เดียวอาเทียม้าก็เปลี่ยนได้ ใช่บ่ใช่ผู้มีผู้ใดรู้นะครับเด้อ ก็มาถามเกี่ยวกับความฝันนะครับตามความฝันของลุงของเก่า
อยู่ในหันมัดรถโตก็ได้แล้วแต่ใจ
นี่ทะเบียนรถเพิ่นนะครับ อันพี่น้องเบิ่งดีๆบ่ต่ำกว่า4-5 งวดขึ้นนะครับ
นี่เขาบอกให้ไปเอาอยู่ไปต่อไว้แล้วทะเบียนมันต้องออกเพราะว่า
บ่
เขาโทรมาบอกของเจ้า ไปต่อไว้ตั้งที่23คน ไปว่าพอไปส่งเด้อพ่อใหญ่มาเอาว่าซั่น
โอ้ไปต่อทะเบียนไว้แล้ว
แม่นว่าจะไปเอาทะเบียนนั่นล่ะ
โอ้สิได้ ไปต่อคือกันผมก็ได้ เพราะว่าเดือนหน้านี่ก็ฮอดรอบต่อแล้วเดี๋ยวสิไปต่อไปก่อนอยู่
ฮอดมื้อเลยไปต่อวันที่ 23 เมษาย
สิลืม บ่แม่นหยังดอก
น
แต่ลืมแล้วมัน
เรื่องงวดหนึ่งไปอยู่ศาลไอ้ไส้
ขาด
2 ปีครึ่ง บ่ได้ขี่นะจอดเพิ่นไว้เลยนี่เพิ่นเซาทำงาน เพิ่นว่าเพิ่นเมีย เพิ่นสิให้เจ้าโซ่บัดนี้แม่ยานาง
นี่แม่นบ่
มีจัดถูก
เอาก็สรุปนะครับสรุปว่าลุงของเก่าเพิ่นให้ชุดนี้มาเดี๋ยวก็มาตามกันโค้งสุดท้ายนะครับเด้อ
โค้งสุดท้ายอีกฝันเกี่ยวอีก
อาเทียเพิ่นฝันอีกคันบ่ฝันก็คือสิแม่นชุดนี้เลยนะครับ
แม่นเอานี่เลยผมบ่เคยให้หลาย
ครับบ่ให้หลายดอก
หลายเที่ย
นะครับ พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ
ให้ซ้ำนั่นล่ะ ก็ได้ก็
อาจจะเป็นโชคลาภที่ดีนะครับยังจะมีบุญต่อกัน ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรง
ก็ตัวเด้อพี่น้องเลยโตๆมันๆนะครับเด้อสวัสดีครับ
โชคมันๆเด้ อ ครับผมสวัสดีครับ
ครับกับหวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนที่ เฮงลุงเรื่องหาเก่าได้สัมภาษณ์กับ ลุงของเก่านะครับสำหรับผมในถ่ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลุงของเก่า รถให้โชค4งวดซ้อน ยังเหลืออีกงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 67 นะครับ เลขที่เหลือก็คือ ลุงของเก่าเพิ่นให้มาก็ 171 นะครับเน้นให้เลยนะครับ กับ 18 กับ 19 นะครับ ไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อจากแบงก์รัฐบาลนะครับ และขอขอบคุณ ช่องแห่งลุงเรื่องหาเก่านะครับ และนนทิยามากๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ส่งข้อมูลเข้ามาให้นะครับ